สวัสดีค่ะ โอ้ยขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ เป็นปีเก้าที่อบอุ่นมากนะคะ ขอบคุณที่ทุกคนมา มาหากันเหมือนเดิม จะผ่านไปกี่ปีแล้วก็ตามนะคะ ทุกคนก็ยัง ยังเป็น backup ที่ดี ยังสนับสนุน แล้วก็ยังเป็นกำลังใจให้ พี่ต่ายเสมอมานะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณมากเลยวันนี้ที่ วันคล้ายวันเกิดอบอุ่น
ไม่ร้อง ไม่ร้อง
อืม <laughs>
สวมบท
แล้วก็ขอบคุณมากเลยนะคะ
สวมบทใจไปเลย
ที่ไม่ได้ทุกคนไม่ได้มาอวยพรแค่ วันคล้ายวันเกิด แต่ทุกคนมาที่นี่เพราะเห็นความตั้งใจของพี่ต่ายที่ต่อสู้ชีวิตนะคะ ทุกคนให้กำลังใจ ที่พี่ต่ายสู้ชีวิตมาตลอด จนถึงปีนี้ ทุกคนก็ ยัง ดูแล
ไม่เอานักร้องอย่าร้อง
อืม <laughs> ปลื้มค่ะปลื้มใจอีหลี ให้บอกย้ำเลยกับเป็นอย่างซีตลอดเลยเพราะว่า เคยไอกับสัมผัสได้ถึงความหักของทุกคนแล้วก็ทุกคนก็ มีความจริงใจนะคะ แล้วก็มีกำลังใจให้กันและกันอีหลี แล้วก็ที่ผ่านมาน่ะ ว่ากะ เหตุให้เส้นทางของพี่ต่ายตรงนี้มัน อบอุ่นและก็แข็งแกร่งขึ้นมาได้นะคะเพราะว่า ทุกคน ที่เจออีหยังก็ตามทุกคนก็คอยอยู่เคียงข้างกันมาโดยตลอด ซึ่งวิกฤตแบบนี้เชื่อว่าทุกคนเองก็ต้องต่อสู้ด้วยกัน แต่ว่าในขณะเดียวกัน ลำบากก็ต่างกันเลย แต่ทุกคนก็ยังแบ่งปัน น้ำจิตน้ำใจนะคะอยู่ไกลปานใดก็มาหากัน กับผู้มีอย่างเลยนะคะที่สิ ตอบแทนกลับไปนอกจากคำว่า ขอบคุณพี่ต่ายขอบคุณทุกคนจากหัวใจอีหลี เอียง ที่จะเป็นกำลังใจ พี่ต่ายเองกับ ยังอยู่บงนี้ล่ะ ยังอยู่วงนี้คือเก่าทุกคนหันมาพี่ต่ายก็ยังคอยเป็นกำลังใจให้ทุกคนคือเก่า นะคะขอบคุณทุกคนมากอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เสียงปรบมือให้กับน้องต่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าเราก็ปลื้มไปด้วยนะครับ ยังไม่หมดนะครับของ <laughs> เอาพี่เล็กพี่เล็กมีมีใครยังมีใครอยู่ไหมฮะอ่าขอเชิญพี่เล็กครับเชิญครับ อ่า แล้วพี่เล็กหน่อยนะครับ